เฮ้ย มีตัวหนึ่งพี่น้อง หลังนี้เข้าดีอยู่ครับ มีตัวหนึ่งกับหอยเชอรี่ครับนั่น นั่น ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับ ลุงป้าอาวอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แฟนคลับ FC และผู้รับชมทั่วโลกครับ ครับ ก็กลับมาพบมาพ้อครับ สามทิดชาแนลครับ เฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่มคือเก่าครับ ครับ มื้อนี้ครับ เช้าๆ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนครับ เทิงลมเทิงฝนครับ ลมละสิหลายกว่าฝนครับ ก็เลยออกมาเฮ็ดภารกิจคือเก่าแล้วครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เกี่ยไก่เกี่ยกาเนาะครับ อยู่หน้าโคกนี่แหละครับ ว่าสิพาพี่น้องออกมาเบิ่งน้ำเบิ่งหยัง มันก็ตกอยู่ครับ แต่ว่าน้ำมันบ่หงนำไฮ่นาเนาะครับ นี่นะครับ บรรยากาศเนาะ ง่าบักกอกก็หักลงครับ ก็แสดงว่าลมเติบอยู่ บักกอกมันหักลงทุกปีนะครับ มันดก มันทันสุกครับ มันทันได้สุก ดกครับ ปีนี้ก็ดก บักกอกตัวนี้หน่วยใหญ่เลยครับ แต่ก็ถามว่าแซ่บบ่ ก็พอกินได้ครับ กว่าสิฮอดยามมันสุกก็สิหักลงหลายอยู่ ลางเทื่อก็หักง่าใหญ่ๆ ลงครับพุ้นนะครับ มาเกี่ยไก่แล้วครับ ไก่ก็อยู่ในคอกข้างล่างนี่ครับ บ่ไปเบิ่งหรอกครับ ว่าสิไปเบิ่งน้ำ น้ำก็คือสิบ่หงคักปานใดดอก เพราะว่ามันตกแฮงอยู่ แต่มันตกบ่โดนครับ มันลมหลายกว่า มาพาพี่น้องออกไปเบิ่งหน้าทุ่งนำครับ มื้ออื่นก็ว่าสิออกไปตัดหญ้าเนาะครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมทำงานเนาะ จักสิไปตัดหญ้ากันแท้ออก หม่องที่ ไอ้คันแท้คันใดที่เฮาบ่เอาไว้จ่งไว้ให้งัวเนาะครับ สาหน่วยนี่บ่ทันเอาปลามาปล่อยครับ เมื่อที่มันแห้ง สิหาพันธุ์ปลามาปล่อยครับ บ่แน่ดอกครับ อาจสิเอาอยู่สานั่น ท้ายมาสานี่ก็ได้ครับ ไปครับ ไปหน้าทุ่งกัน ไปเบิ่งหน้าทุ่งกันก่อน ครับ ก่อนสิออกไปหน้าทุ่งเนาะครับ ก็ผ่านมาครับ แวะมาเกี่ยไก่อยู่เล้า อยู่บ้านพี่สาวก่อนครับ ไก่ก็ยังบ่หลายดอกครับ มันไก่น้อย หมามันกัดหมดเนาะครับ หน้าฝนมันค่อนข้างสิดูแลยากจักหน่อยเนาะครับ เทิงยุงเทิงฝนแน่ หมาก็หลายครับ ยามนี้ ไก่น้อยๆ นี่หมาแมวนี่คุบกินหมดครับ ถ้าเฮาบ่มาเก็บมาเมี้ยนเนาะครับ ต้องเอาซุ่มเอาหยัง เอาเข้าคอกเข้าหยังครับ ถ้านอนอยู่ใต้คอกใต้หยังนี่บ่เหลือดอกครับ หมาแมวมากินหมด ไปครับ ไปนาทุ่งครับ มื้อนี้สิได้เฮ็ดงานครับ มื้อนี้ผมเอาเวรเนาะครับ มื้อนี้ ฝนน่าสิแฮงทางพุ้นนะครับ ทางตำบลบ้านดงเมื่อคืนเนี่ย ตามที่เบิ่งที่ฟ้าเบิ่งหยังเนาะครับ เบิ่งสภาพอากาศ ทางบ้านสามทิศก็แฮงอยู่ครับ นี่เบิ่งครับ ถ้าฝนมันแฮงนี่น้ำบ่หงนะครับ นำหนทางนี่ น้ำเขาสิสาดสิสะล้างออกไปหมดเลยครับ ถ้าฝนค่อยนี่หงหมดครับ นี่นำหนทาง แสดงว่าแฮงอยู่ครับ เทิงฟ้าเทิงฝนครับ เมื่อคืนนี่ฟ้า โอ้ย เป็นตาย้านครับเมื่อคืน ฝันยามฟ้าไหมฝนไหมครับ ลมก็พอลม น้ำห้วยก็นิ่งแล้วครับ ตอนนี้น้ำก็เปลี่ยนสีแล้ว เริ่มที่เป็นเขียวๆ ใสๆ ขึ้นแล้วครับ สะดุ้งก็พักไว้ช่วงนี้ครับ ก็สิเป็นพุ้นละครับ ช่วงน้ำหลากน้ำมากอีก ช่วงกันยาตุลาพุ้นละครับ จังสิได้ใช้งานเนาะ จังสีครับ สะดุ้งก็สิได้พักไว้ก่อนช่วงนี้ นี่ครับ คุณยายทองเราตัดได้สองไฮ่แล้ว ไฮ่ที่สามมื้อนี้แหละครับ ผู้ซอยเพิ่นออกเวรมา เพิ่นสิมาตัดอีกครับ นี่เนาะครับ ยายทองเพิ่นให้คนมาตัดใบข้าวออกครับ เพิ่นบ่ใส่สารเคมีครับปีนี้ สองไฮ่แล้วครับ ตัดได้สองไฮ่แล้ว ไฮ่เทิงกับไฮ่นี่ครับ นี่ครับ ไฮ่ที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้ละ เพิ่นของก็ตัด อีกสามไฮ่ครับ ข้าวเจ้าข้างล่างสองไฮ่ นี่เป็นข้าวเหนียวเนาะครับ สามไฮ่ข้างบนนี่เป็นข้าวเหนียว ถ้าตัดแล้วก็เอาใบเอาหยังออกนำได้แฮงดีครับ เอาน้ำมาใส่นี่ โอ้ย งามคือเก่าครับ หญ้าเกิดบ่ทันครับ แต่น้ำช่วงนี้มันก็ น้ำอยู่ห้วยมันก็หลุดท่อลงไปแล้วเนาะครับ น้ำข้างบนมันก็บ่มีลงมาแล้ว แต่ตัวนี้ก็มีน้ำฝนอยู่ครับ ตัดแล้วถ้าเฮาคุมน้ำคุมหยังได้ เอาใบเอาหยังออกได้นี่ เอาปุ๋ยมาหว่านนี่ ตัดปุ๊บปุ๋ยมาหว่าน เอาน้ำเข้าเลยครับ เนี่ย ท่วมหญ้าดีปานหยัง งามกว่าเก่าอีกครับ อากาศดีครับช่วงเช้านี่ มื้อนี้ ถ้าฝนตกแล้วมันสิเป็นจังซี่แหละครับ อากาศช่วงเช้า มีหมอก มีหยัง มีอายฝนอายหยังเนาะครับ จังซี่ล่ะ เห็น ก็แสดงว่าลมครับนี่ ไฟหน้ายายทองลงมาขวางทางย่างครับ ผมว่าสิมาพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับเมื่อคืนนี่ ฝนมันตกนั่นแหละ ตอนแลงผมก็เลยบ่ได้มา เพราะว่าผมก็ได้ ก็สิเอาเหยื่อลูกปลาหมอนะครับ ปลาเข็งน้อยนั่นเนาะ มาใส่ลองเบิ่งครับ นำลำห้วยนี่ล่ะ มันสิเป็นจังใดบุ มันบ่คือช่วงน้ำหลากๆ จักหน่อยนะครับ ช่วงน้ำมันไหลจักหน่อย น้ำขุ่นๆ จักหน่อยนะครับ ดีครับ ช่วงนั้นปลากดกินดีครับ ก็เลยบ่ได้ใส่ ก็สิเป็นมื้ออื่นพุ้นล่ะครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมก็สิได้ทำงานเนาะครับ ฮอดเถียงนาครับ คือเก่าเถียงนาก็ได้ แสดงว่าฝนบ่ปานใดครับ ถ้าฝนตกแฮงเปียกหมดแล้วครับ นี่สะดุ้งเฮาก็ได้ นี่ครับ สิได้มาตัดหญ้าออกอยู่ครับ อยู่เดิ่นเถียงนานี่มันก็ยาวแล้ว ว่าสิจ่งไว้แต่ให้งัวให้ควาย พี่สาวว่าตัดออกโลดพะนะ หญ้ามันก็พอได้อยู่ครับ ช่วงนี้อยู่นำไฮ่นำสวนเขาเจ้าเนาะครับ เพิ่นบอกไปเอา มามื้อนี้ก็อยู่กันอยู่ครับ ก็สิพาเอาลอบเอาผาแยงมาเฮ็ดตรงเฮ็ดหยังกะ ยังบ่ทันฮอดยามปานใดครับ เอาเคียงตัดหญ้า ตัดหญ้าหวายนำคันแท งัวมันบ่ใคร่กินครับ กินอยู่ก็กินบ่ดีเนาะ ปลาดุกคอกพี่น้อง ผู้น้อยๆ ไปเบิ่งน้ำให้น้องกันครับ เนี่ยนะครับ เข้าสามแล้ว ก็สิหน้าตาเนี่ยจังน้อย ให้แน่อยู่ครับ น้ำมันก็ลดก็แห้งลงแล้วครับนี่ ก็พอดีละ หว่านปุ๋ยหว่านหยังเนาะ บางปีก็หว่านสองเทื่อครับปุ๋ย หว่านเทื่อนี้แล้วก็ช่วงที่เขาสิสัตว์สิมานเนาะครับ ก็สิแต่งหน้าจักหน่อย ก็สิหว่านบ่หลายดอกครับ สามสี่ถุง ปุ๋ยก็แพงครับช่วงนี้ ปุ๋ยยาก็แพง ราคาข้าวก็ถูกเนาะ มันก็ต้องทำใจละครับ เฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้เนาะครับ มันเป็นอาชีพของเฮาครับ ชาวไร่ชาวนา ตั้งแต่ใดมาแล้วครับ แต่ปู่แต่ปู่มาแล้ว แต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วครับ อย่างราคาน้อยราคาหลายก็ได้เฮ็ดครับ พาเบิ่งรอบก่อนครับ ก่อนที่เข้าบ้าน เบิ่งดู ลมพัด หญ้ามันมาปกรอบเลยครับ อันนี้เป็นรอบใหม่ ผมใส่ถิ่มไว้ไปซั่นละครับ อีหลง บ่แม่นอีหลงเนาะ รอบ อีโง่อีหยัง เดี๋ยวมีปูมีปลา อันนี้บ่มีครับ ไปคือเก่า ถิ่มไว้นำแก่แท้ๆ จังซี่ล่ะครับ เมื่อนั้นก็ได้ตัวหนึ่งอยู่ ตัวที่ผมพาพี่น้องเอาไปปล่อยนั่นแหละครับ ถืกอยู่หลังนี่แหละนี่ มันจ่อยครับละ ตัวนั้นก็เลยเอาไปปล่อย เฮ้ย นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง หลังนี้เข้าดีอยู่ครับ มีตัวหนึ่งกับหอยเชอรี่ครับนั่น นั่น ถ้าอยู่เอาถุงเขียวติดกับมัน ถุงเขียวมันอยู่ในถุงผ้าอยู่แล้วครับ นี่เอาถิ่มไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง บางเทื่อมันก็มาเข้า บ่เข้าก็บ่เป็นหยังครับ ปล่อยไว้ถิ่มไว้ โอ้ย จนฮอดยามน้ำสิขอนพุ้นละก็จั่งสิเอาขึ้นครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ กะเฮ็ดปากบ่อันนั้นปานใดเด้ครับ เพราะว่าบางเทื่อเต่านะครับ เต่าออกมา เต่ามาถึงเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วง่ายแล้วครับ อ้วนอยู่ตัวนี้ครับ หมานมาตัวหนึ่งครับ ต้องออกมาเบิ่งอยู่บ่เซาครับพี่น้อง เพราะว่าเต่าเขาเข้าเรื่อยนะครับ มื้อละโตสองโตครับ เขาต้องเอาออกมาปล่อยเขาครับ เต่าน้อยเต่าหยังครับ นี่แหละครับ หอยก็ไว้นี่ละ เดี๋ยวใส่ไว้คือเก่าครับ นี่ครับ วิธีใส่ก็บ่ยากดอก ถิ่มไว้วางไว้นำตามนี่แหละครับ เขาก็หมานไป บ่เขาก็แล้วไปเนาะครับ วางไว้ อีโง่ ลอบอีโง่เนาะครับ บางเทื่อผมก็ไปวางไว้นำแก่ป่าพุ้นละครับ สิหามาวางไว้อีกอยู่ นำแก่ป่าพุ้นครับ ถิ่มไว้นำไฮ่นา นำหยังนี่แหละครับ ก็พอได้อยากได้กินอยู่ แต่ว่าต้องเที่ยวมาเบิ่งดูๆ ครับ เป็นพวกเต่าพวกงูเขาถืกเนาะครับ ถ้าพวกนั้นถืกเขาก็สิได้ปล่อยเขา เบ็ดผู้ใดเนาะมันอยู่ เบ็ดเด็กน้อยมาใส่ก็บ่กู้เด้ครับ นี่ ของอีกต่างหาก เอาไว้นี่ก่อนครับ ไปครับ เข้าบ้านสวยแล้ว หมานมาตัวนึงแล้วครับ ใส่ง่ายแล้วเนี่ย 3 ขีดอยู่ครับปลาตัวนี้ 3-4 ขีดอยู่ ไปครับ เข้าบ้าน สวยแล้ว จะได้ไปทำงานครับ ตอนนี้ก็สิ 7 โมงแล้วเนาะ เพราะว่าผมเข้างานก็ 7 โมงกว่านะครับ 7 โมง บ่เกิน 7 โมงครึ่งนะครับ ก็สิลาพี่ลาน้องครับ บรรยากาศเถียงนาฮ้าง เถียงนาน้อย ควายนางคือเก่านี่แหละครับ หม่องเก่าเจ้าเดิมนี่ละ เป็นคลิปมาเบิ่งทุ่งเบิ่งท่าเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะครับ บ่ทันได้พาพี่พาน้องหาอยากหากินดอก มื้ออื่นพุ้นละจั่งสิพาไปใส่เบ็ดครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนล่ะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะ คลิปหน้าคลิปในสามทิดสิพาไปหยังพี่น้องก็จะค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับ เสียงเนื้อหา กิริยาท่าทางอันไหนบ่เหมาะบ่ควร สามทิดก็ขอโทษขออภัยครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ก็พอได้ต้มอยู่ครับ หมานครับ หมาน